ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีรถมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ เป็นรถ โตโยต้า โซลูน่า ปี เก้าแปด สีน้ำเงินนะครับ ตัวเครื่องนะครับ สเปคก็จะเป็นเครื่อง ห้า เอ นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดห้า เกียร์ออโต้น้ำมันล้วน ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวเกียร์นะครับ เปลี่ยนนุ่มไม่กระตุกนะครับ ไม่ต้องรอให้เครื่องเย็นก่อนสตาร์ทนะครับ รถนี้เคยติดแก๊ส แต่ถอดออกแล้วนะครับ เช็คระบบเรียบร้อย บอดี้รถนะครับ รถประวัติดี ไม่มีชนหนักนะครับ หน้าหลังเดิมๆ สีสวย มีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งาน ช่วงล่างแน่นนะครับ ขับนุ่มสบาย เลี้ยวซ้ายขวาไม่ดังนะครับ ล้อแม็กเท่ขอบ สิบห้า นะครับ ยางดีดอกลึกใช้ได้อีกยาวนะครับ ภายในก็สวยสะอาดนะครับ แอร์เย็นสู้แดดได้สบายนะครับ เครื่องเสียงมี บลูทูธมีนะครับ พวงมาลัย power ภาษีครบนะครับ เอกสารครบนะครับ ก็เบอร์ติดต่อก็ตามภาพเลยนะครับ สภาพรถนะครับ สภาพเบาะด้านในก็ถือว่าดูดีนะครับ ยังดูใหม่อยู่เลยนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาด สภาพด้านท้ายรถนะครับ มีรอยถลอกนิดนึงนะครับ ตรงที่เมาส์ผมชี้นะครับ รถเคยติดแก๊สแต่เอาออกแล้วนะครับ สภาพเบาะด้านหลังก็ดูดีสภาพด้านหน้านะครับ ตรงกันชนมีรอยถลอกนิดนึงนะครับ โดยรวมถือว่าโอเคนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็โทรตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับ ในวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณครับ